สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊ฟก็จะมา ถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะคะ ซึ่งมีหนังสือเล่มนี้มีหลายคนนะคะทำรีวิวแล้วก็แม้กระทั่งกูรูหรือว่านักพูดเก่งๆนะคะ ก็ ทำ คลิปเรื่องเล่มนี้ออกมานะคะ ซึ่งสำหรับกิฟแล้วเนี่ย วันนี้กิฟจะมาทำให้งงค่ะ ก็คือว่า คือกิฟเชื่อนะว่าบางทีเนี่ยหลายคนบอกว่าอ่านหนังสือแล้วเนี่ย สู้ทำเองไม่ได้หรือว่าสู้ลงมือทำในความเป็นจริงเนี่ยไม่ได้ ก็ถูกนะ คือบางคนอาจจะมองว่า เอ้ยนอนหนังสือหรือว่าคนอ่านหนังสือ ทำแต่หนังสือทิ้งหนังสือไปเถอะแล้วเรามาอยู่กับโลกความเป็นจริงดีกว่า โอเค คือ เรื่องสำคัญเลย หนังสือเล่มเนี้ย ตกไปแล้ว ทำหลุดมือ ก็คือเขาเนี่ยให้แรงบันดาลใจ กับคนที่อยากจะรวย แล้วก็คิดว่าในอนาคตจะต้องรวย แต่อย่างน้อยเนี่ย สำหรับคนที่ถังแตกหรือว่า โอ้ไม่มีเงินเก็บเลยหรือว่า เงินทั้งตัวเนี่ยมีน้อยมาก อาจจะแบบไม่ถึง50บาท แล้วมาอ่านหนังสือเล่มนี้มันอาจจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึก เอ้ย ฉัน รักเงินมากขึ้นหรืออยากจะก้าวไปเป็นเศรษฐี แต่ว่า บอกไว้ก่อนว่า อ่านหนังสือเล่มนี้มันช่วยสร้างแรงบันดาลใจและ สำหรับคนที่มีเงิน สำหรับคนที่มีเงินก้อนหนึ่งแล้วก็มาบริหารได้ แต่ สำหรับคนที่แบบจนมากๆแบบถังแตกเนี่ย คิดว่า <laughs> เริ่มจาก secret ก่อน secret ก็คือ สอนให้เรา feel good ก็คือรู้สึกดีแล้วก็สำนึกรู้คุณในสิ่งที่มีพอใจในสิ่งที่มี อันนี้เราก็จะมา ท้าทายหนังสือเล่มนี้กันก็คือว่า ถ้าอ่านไปเยอะๆแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่า เอ้ยจริงเหรอใช่เหรออะไรเงี้ย แต่กิฟก็อยากให้แบบ ดู basic ของหนังสือเล่มนี้ก่อน basic ของหนังสือเล่มนี้ก็ง่ายๆเขาก็จะพูดถึงความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจนเนี่ย แบ่งออกเป็น ประมาณ18ข้อ 18 ข้อหรือ 18 บท ซึ่งใน 18 บทเนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่า คำคมย่อยๆอยู่ในนี้สัก 2-3 คำคมนะเราก็มาฟังดูก็คือว่าเขาจะบอกว่าถ้าเป็นคนรวยเนี่ย ฉันเลือกที่จะกุมชะตาชีวิตของตัวเอง แต่ คนจนเนี่ยก็คือเชื่อแล้วว่าโอ้ฉันถูกมันเลยคิดไว้อย่างนี้ นะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ย มันอาจจะ คิดได้สองแบบคือ คนรวยอาจจะเกิดมาแล้วอ๋อฉันถูกลิขิตมาให้รวยก็ได้อันนี้ก็ คือมันอย่าเพิ่งไปท้าทายโครงสร้างของเขาแต่ว่าโครงสร้างที่เขาเขียนมาเป็นแบบนี้ บทที่2คือคนรวยเนี่ยเล่นเกมเพื่อเอาชนะในขณะที่คนจนเนี่ยเล่นเกมเพื่อแค่ไม่ให้แพ้นะ ก็ให้เห็นถึงว่า speedy หรือว่าพลังของคนที่รวยเนี่ย เขาหนักแน่นกว่าแม่นกว่า จริงจังกว่าลุกกว่า เขาถึงเป็นคนรวยนะข้อบทที่3คือคนจนเนี่ยแค่อยากรวย แต่คนรวยเนี่ยทุ่มเท เพื่อที่จะรวยฉันต้องรวยให้ได้ อันนี้มันก็คือ บทที่3นะส่วนว่าลึกย่อยเข้าไปอีกค่อยว่ากัน แล้วก็สิ่งที่ง่ายสุดเลยเขาก็พูดว่าคนรวยเนี่ยคิดการใหญ่ในขณะที่คนจนเนี่ยคิดเรื่องเล็กๆบทเนี้ยเขาก็จะพูดถึงว่าคนรวยเนี่ยจะมองว่าเอ้ยทำยังไง เราจะทำประโยชน์ให้กับคนอย่างหมู่มากได้ในขณะที่คนรวยยอมทุ่มเทคนจนเนี่ยยอมทุ่มเทพลังของตัวเองเพื่อคนทีละคนทีละคนแบบว่าอย่างยกตัวอย่างสมมติว่าคุณอยากจะสอนการบ้าน คุณอยากจะสอนการบ้านครั้งเดียวเนี่ยให้เพื่อนคนเดียวฟังหรือสอนการบ้านครั้งเดียวให้เพื่อนหลายๆคนฟัง คุณอาจจะเบสิกตอบได้อ๋ออยากสอนให้เพื่อนหลายๆคนฟังฟังกันทีเดียวแล้วก็อะไรประโยชน์กันหมดเลยอะไรเงี้ยโอเคคุณก็เริ่มมีเมล็ดพันธุ์ความคิดของคนรวยละ ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปใน เขาเรียกว่าบทย่อยเนี่ยในหนังสือเล่มนี้เขาก็จะบอกก่อนว่าเรามาทำเทสความรู้สึกก่อนไหมว่าคุณมีความรู้สึกเกี่ยวกับเงินเนี่ยยังไงคุณมีความคิดยังไงกับเงินหรือว่าคุณเชื่อว่า ในอดีตคุณอาจจะถูกเลี้ยงมา โดยพ่อแม่หรือว่าครอบครัวที่เห็นว่าเงินเป็นของไม่ดีหรือเป็นความเชื่อที่ ความเชื่อของคุณในเรื่องเงินเป็นยังไงก็คือให้เขียนออกมาแล้วเขาก็จะปรับ ให้คุณแบบปรับหรือละทิ้งไอ้สิ่งที่คุณรู้สึกอย่างนั้นอะออกไปแล้วให้คุณแบบ เหมือนคล้ายๆ refresh ตัวเองเกี่ยวกับความคิดในเรื่องเงินอย่างใหม่ คุณก็จะรู้สึกดีกับเงินแล้วก็รักเงินมากขึ้น ซึ่ง ตรงเนี้ย มันก็จะโยงไปที่ว่า เมื่อคุณเริ่มอยากทำอะไรให้กับคนหมู่มากเนี่ย มันก็จะทำให้คุณเนี่ยคิดการใหญ่ ในขณะที่ ตอนแรกๆเนี่ยคุณอาจจะมองว่า มองเงินเป็นเรื่องของ negative เขาก็จะบอกว่าโอเค เงินเนี่ยนะมัน มีความสำคัญในกรณีในเรื่องที่ต้องใช้เงินนะ แต่โอเคบางเรื่องเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินเงินก็ไม่มีความสำคัญเลย เขาก็จะแบบให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ยเงินสำคัญ ในระดับหนึ่งเงินสำคัญแล้วแบบ เรามาหาเงินกันเถอะ ซึ่งประโยคที่น่าประทับใจอย่างหนึ่งก็คือโอเคเลยอ่ะเบสิกมากเลย คือเขาจะบอกว่าถ้าเราคิดที่จะเก็บเงิน เราคิดที่จะ ออมเงิน เราคิดที่จะหาเงิน นั่นแหละคือคุณกำลังเป็นคนรวยแล้ว แต่ถ้าเราคิดว่าเลยใช้เงิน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  ต้องจ่ายนั่นจ่ายนี่จ่ายโน่น คุณ กำลังเดินไปสู่หนทางของคนจน ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ พูดลำบาก แล้วเขาก็จะพูดถึงว่า ให้คิดว่าเงินเนี่ยเป็นการ flow เป็นการ flow คือ ไปจีผ่านมือคนนั้นคนนี้มันก็ให้เศรษฐกิจเนี่ยมันหมุนเวียนไปได้ดี ซึ่งตรงเนี้ย อันอาจจะเป็นในเรื่องของคำอธิบายแต่ยังไม่ได้มี how to ฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะ อันนี้ก็ลองดูต่อไป ลองอ่านต่อไปก็คือว่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อันนี้สำคัญก็คือ เขาพูดถึงว่าคนรวยเนี่ยจะสรรเสริญและแสดงความยินดีกับคนที่รวยและประสบความสำเร็จสมมติเราเห็นเบนซ์ฟุ๊บวิ่งผ่านมา เราก็อุ้ยแม่งทำอะไรมานะถึงรวยโกงเขาละสิอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าอย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาด อย่าคิดอย่างนั้น เพราะคุณกำลังคิดผิด แล้วคุณกำลังทำตัวเองให้เป็นคนจน ถ้าคุณกำลังคิดว่าคุณจะรวย คุณจะต้อง สรรเสริญคนที่รวย ยินดีที่เขามีของดีใช้ ยินดีที่เขาประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ดีมีผลกำไรอันเนี้ยก็คือให้เราเปลี่ยน mindset ใหม่ว่า ถ้าเราชื่นชม ให้เราคิดบวก ให้เรา ชอบหรือว่ามองโลกในแง่ดี ไม่รู้สึกหมั่นไส้หรืออิจฉาคนที่มีดีกว่าเรารวยกว่าเรา เพราะสักวันหนึ่งเราจะเป็นแบบเขาได้ บทต่อไปก็คือว่า คนรวยเนี่ยเต็มใจที่จะโปรโมตตัวเอง โปรโมทคุณค่าของตัวเอง และยินดีในเรื่องของการขาย ในขณะที่คนจนเนี่ยจะมองเรื่องของว้ายมาขายอีกแล้ว นี่มาขายอีกแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งแบบ บางทีเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเป็นไม่ได้หรือเปล่าว่าคุณอาจจะมีความคิดในแง่ลบว่าเพื่อนชอบมาขาย เพื่อนชอบมาขายนู่นขายนี่ขายตรงนะทำให้คุณรู้สึกแบบ เฮ้ยหงุดหงิดว่ะเลยก็ไปฝังว่าการขายเนี่ยมันไม่ดี ซึ่งจริงๆแล้วอะ ความคิดของคนรวย อย่างหนังสือเล่มนี้เขาก็จะมองว่าคนรวยเนี่ยชอบโปรโมท ยินดีในเรื่องการขาย ยินดีในเรื่องของโปรโมชั่น ถ้าคุณเชื่อก็จะมีติ่งว่าถ้าคุณเชื่อว่าของที่คุณกำลังขายมันมีดีจริงๆมันมีคุณค่าจริงนี่คือการบอกต่อนี่คือการบอกความดีสมมติว่าคุณเนี่ยโหรู้วิธีเลยแก้ปัญหาเข่าเสื่อมเนี่ยได้ยังไงคุณรู้ตำรายานี้ดีเลยคุณอยากจะบอกให้คนที่ข้อเข่าเสื่อมไหมคุณก็อยากบอก นี่ไงคือการโปรโมทนี่ไงคือการขายคุณจะเก็บไอ้สิ่งดีนั้นไว้ทำไมคุณก็แชร์สิแชร์การขายก็คือการบอกการโปรโมทหรือการขายการพูดในสิ่งที่เอาคุณค่าฉันเอาคุณค่ามาให้เธอนะอะไรเงี้ยคนรวยเนี่ยจะเต็มใจในเรื่องนี้ แล้วก็บทต่อไปก็คือคนรวยเนี่ยมองปัญหาเป็นเรื่องเล็กแต่คนจนเนี่ยมองปัญหาเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็คนรวยเนี่ยเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมคือเขาบอกว่าเมื่อคุณรวยแล้วอ่ะคุณก็ต้องรู้จัก ที่จะรับ รู้จักที่จะให้ให้และรับกันไป ซึ่งมันจะมีบางจุดในเล่มนี้บอกว่า เฮ้ยฉันเกิดมาเพื่อการให้ฉันให้ให้ถ้าคุณให้แล้วเมื่อไหร่คุณจะเก็บเงินได้คุณจะออมเงินได้เขาก็จะมีว่าก็จะคือเล่มนี้มันก็โอเคอยู่แล้วเขาก็จะบอกว่า คนที่เขามีเงินเนี่ยเขาจะต้องรู้จักบริหารเงินคือเงินกลุ่มก้อนหนึ่งเนี่ยเก็บไว้ออมออมแล้วเอาไปลงทุนเอาไปลงทุนให้เงินทำงาน กับส่วนหนึ่ง เก็บเอาไว้ใช้จ่าย ค่ารถค่า ไฟค่าน้ำค่าอาหารอะไรปกติ และอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ ทำบุญบริจาค อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ปรนเปรอตัวเองให้รู้สึกว่าอ๋อ ฉันมีเงินฉันรวยฉันใช้ได้เต็มที่เนี่ยเขาสอนการบริหารแต่ว่าก็ไม่ได้หมายถึงว่าโหรวยแล้วฉันจะใช้ทั้งหมดทั้ง4กองเนี่ยให้มันไปเลยก็ไม่ใช่อีก แล้วเขาก็สอนให้โอ้เมื่อคุณรวยแล้วนะคุณมีเงินที่จะบริหารได้แล้วนะคุณ ก็ต้องรู้จักพอใจในตัวเองคุณก็ต้องรู้จัก พอใจในสิ่งที่มีอยู่คุณก็ต้องรู้จักไม่แบบทำตัวแบบ รวยฟุ้งเฟ้ออะไรเงี้ยคุณก็ต้องรู้จักประหยัดออมด้วย สุดท้ายแล้วก็เป็นคนรวยก็ต้องใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ดี มันก็ไม่ได้แบบ โอ้โหคุณอาจจะคิดว่าโอ้โหรวยแล้วคุณต้องแบบ เพเต็มที่ไปเต็มที่ ซึ่งจริงมันก็ไม่ใช่อยู่ดีมันก็กลับมาอยู่จุดเดิมที่สมัยพ่อแม่เราเคยสอนไว้ว่ามีเงินก็ต้องออมทำตัวยังไม่รวยทำตัวรวยมันก็จะ จนแต่ถ้ายังไม่จนแต่ทำตัว ยังไม่รวยทำตัว จน มันก็จะมีเงินเก็บ อะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อไปคือคนรวยเนี่ยนะ เลือกที่จะรับงานตามผลงานก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณขาย หรือคุณทำผลงานแล้วรับเงินเนี่ย มันจะเป็นรายได้เนี่ยมันจะมาจากทุกทางเช่น ถ้าคอม คุณก็จะได้ รายได้จากค่าคอมในขณะที่คนที่จนหรือคนมนุษย์เงินเดือนเนี่ยรับเงินจากเวลาเงี้ย มันก็จะเป็นข้อจำกัดเขาจะบอกว่าคนจนเลือกที่จะรับงานรับเงินตามและเวลาการทำงานซึ่งเขาบอกว่า ถ้าคุณอยากรวยคุณควรจะรับเงินตามผลงานมากกว่าก็คือจะเป็นเรื่องของค่าคอม ค่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นนักกฎหมายก็ต้องเป็นระดับ partner อะไรเงี้ยเป็นพนักงานบัญชีก็ต้องเป็น partner แล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยเรารวยด้วยมีความสุขด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย เขาก็บอกคนรวยเนี่ยเลือกทั้งสองทางคือเอาสองทางเลยแต่คนจนเนี่ยเลือกทำงานหนักเพื่อให้ได้เงินมา ก็คือ คนจนอ่ะจะเลือกทางใดทางหนึ่งก็คือ อันนี้ก็คือเขาก็จะมีคำอธิบายในบทนี้ ข้อต่อไปคือคนรวยเนี่ยสนใจมูลค่าของสินทรัพย์เขาก็จะคุยว่าเฮ้ยตึกนี้นะ ถ้าว่าตีราคามาได้เท่าไหร่หุ้นตอนนี้นะ มันพุ่งไปถึง value เท่านี้แล้วอะไรเงี้ย ก็คือพูดเรื่องสินทรัพย์พูดเรื่องค่าใช้จ่ายที่ลงทุนไปแล้วเกิดต้นทุน นี่คือคนรวยจะคุยกันเรื่องมูลค่าสินทรัพย์แต่คนจนอ่ะจะสนใจแต่รายได้จากการทำงานว่าเงินเดือนได้เท่าไหร่หักฐานภาษีได้เท่าไหร่ซึ่งอันเนี้ยเขาก็อยากจะเน้นถึงว่า คนรวยเนี่ยสนใจเรื่องมูลค่าสินทรัพย์มากกว่าคือ มันก็จะโยงไปถึงพ่อรวยสอนลูกรวยที่ว่ามันจะต้องมี4ทางรายได้เข้ามาเนี่ยรายได้ที่ดีสุดคือรายได้ที่เข้ามาและซื้อสินทรัพย์และสินทรัพย์ก็จะมาทำเงินให้เราได้อีก ต่อไปคนรวยเนี่ยเก่งเรื่องการบริหารเงินแต่คนจนเนี่ยบริหารเงินผิดๆก็คือเราต้องรู้จักบริหารเงินไม่ใช่ว่า คือให้แบบทำเป็นนิสัยให้บริหารเงินเป็นนิสัยทำรายรับรายจ่าย สนใจในเรื่องของตัวเลขเงินทองสนใจแล้วก็หักห้ามใจที่จะไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย รู้จักบริหารเงินตั้งแต่มีแค่1 บาทก็บริหารเงินเลยไม่ใช่ว่า เนี่ยนะเดี๋ยวรอเยอะเงินเยอะๆก่อนให้แบบรวยเยอะๆก่อนแล้วค่อยมาบริหารเขาบอกอ่ะถ้าตอนคุณผู้หญิงครับถ้าเกิดคุณผู้หญิงอ้วนเนี่ยคุณผู้หญิงจะบอกว่า พรุ่งนี้นะฉันจะลดน้ำหนักเลยหรือคุณจะบอกว่าจะลดน้ำหนักถ้าอ้วน ไปกว่านี้อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคุณก็ต้องเริ่มเลยเริ่มบริหารทันทีเริ่มบริหารเงินทันทีแล้วคุณจะมุ่งหน้าไปสู่ความรวย แล้วก็อันนี้คือบทต่อไปคือคนที่พูดไปแล้วคือคนรวยเนี่ย ให้เงินทำงานในขณะที่คนจนเนี่ย ทำงานเพื่อให้ได้เงินมา แล้วก็อันนี้ก็ข้อนี้ก็น่าสนใจเขาก็บอกว่าคนรวยเนี่ย เขารู้ว่าเรื่องที่จะต้องแก้เนี่ยมันเป็นปัญหามันน่ากลัวแต่เขาก็ยังจะเผชิญหน้ากับความกลัวนั้นคือทำไปนั่นแหละทำไปทั้งที่มันน่ากลัวนั่นแหละสู้กับมันในขณะที่คนจนเนี่ยจะปล่อยให้ความกลัวหยุดยั้งตัวเองคือเขาบอกว่าถ้าคนรวยเนี่ยเขาจะบอก สมมติว่า ตายแล้วยืนพูดหน้ามหาชนโอ้ยฉันทำไม่ได้สมมติเป็นดาราอ้าวคุณต้องเป็นงานพิธีกร PR นะโอ้ยฉันทำไม่ได้ฉันทำได้ฉันพูดต่อหน้าผู้คนแบบทบเยอะๆไม่ได้ อ่ะไม่รับงานนี้ทำรับงานนี้ค่ะจบคุณก็อดที่จะได้รายได้แต่ถ้าสมมติคนรวยโอเคแม้ว่ากลัวก็สู้ต่อไป สุดท้าย พอผลงานออกมาดีก็ได้รับเงิน คนรวยเนี่ยเขาจะสนใจไปที่โอกาส โอกาสเนี้ยมันทำเงินได้เขาก็จะทำ แต่คนจนเนี่ยจะไปมองถึงอุปสรรคโอ้ยอุปสรรคมากมายไม่ทำไม่ทำไม่เอาไม่เอาลำบากไม่ทำ ข้อสุดท้ายคือคนรวยเนี่ยเรียนรู้และเติบโตอยู่ตลอดเวลาเขาทำตัวเป็นเหมือนกับน้ำครึ่งแก้วคือเฮ้ยยังไม่รู้เรื่องนี้เลยศึกษาศึกษาศึกษาเฮ้ยเรื่องนี้เราต้องรู้เพิ่มเติมศึกษาศึกษาเรียนรู้ตลอดเวลาแม้ว่าจบโรงเรียนมาแล้วก็ยังเรียนรู้ต่อไปไม่หยุดยั้งแต่ว่าคนจนจะคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้ฉันดูเลยละพอละพอละฉัน ไม่เรียนรู้ละซึ่ง ทั้ง18ข้อเนี่ยมันก็เป็นข้อที่ดีมากเลย แต่ว่ากิฟมองว่า มันสลับกันได้จริงๆมันอาจจะแบบ เฮ้ยไม่ใช่อย่างที่คนพูดก็ได้ไง พูดง่ายแบบว่าฉันก็คนรวยซะอย่าง รวยซะอย่างมันจะคิดยังไงก็ได้มันก็รวยอะไรอย่างเงี้ยโอเค ข้อดีของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่า เขาก็จะพูดเหมือนกับว่า บางทีอ่ะคนเราอ่ะจะชอบมองว่าเฮ้ยแม่งคนรวยแล้วแบบชอบหยิ่งยโสโอหังอะไรเงี้ย เอ้ยถ้าฉันรวยแล้วฉันคงมีจิตใจที่แบบ เหมือนคนขี้งกอะไรเงี้ยซึ่งเขาจะบอกให้มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามีเงินเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนกับเราอ่ะเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น เวลาเนี่ยมันก็โฟลว์แบบมีความสุข ไม่ต้องอยู่อย่างอดอยากทนทุกข์ทรมานนี่คือข้อดีของการมีตังค์ แล้วก็อีกข้อหนึ่งคืออย่าไปคิดว่าเอ้ยแม่งรวยแล้วงกคนรวยที่เขารวยแล้วเขาอยากจะช่วยเหลือคนยากจนอ่ะ ก็มีตั้งเยอะแยะถูกไหม อย่าไปคิดว่าอย่าไปคิดปิดกั้นตัวเองงั้นคุณทุกคนสามารถเป็นคนที่รวยได้เราได้รับ สิทธิพิเศษเราได้รับพรจากพระเจ้าเราถ้าเป็นคนไทยก็เราได้รับพรจากพุทธะ เรามีความเป็นพุทธะในตัวทำไมเราไม่แสดงออกมาเขาบอกว่าคนรวยเนี่ย ขดค้นเนี่ยพรสวรรค์ที่เรามีในตัวทั้งหมดเนี่ยออกมาใช้ เพื่อสุดท้ายแล้ว เมื่อเราใช้พรสวรรค์ที่เรามีอย่างมีคุณค่ามากที่สุด 1เราจะภูมิใจในตัวเอง 2เงินก็ได้กลับมา มันจะมีมูลค่าเงินกลับมาทดแทนตอบแทนในสิ่งที่เราทำลงไป สมองเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย คิดในเรื่องการหาเงินตลอดเวลา ทุกครั้งที่ในจบบทเนี่ยเขาก็จะมี การเขาเรียกว่าชะล้างหัวใจหรือชะล้างความเชื่อเขาจะให้มือทาบไปที่หัวใจ แล้วก็พูดในข้อความดีๆ นะตามที่หนังสือบอก และสุดท้ายก็จับหัวตัวเองแล้วก็บอกว่าฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีสมองเงินล้าน อย่างน้อยก็ทำอย่างเงี้ย18 ครั้ง ก็ ลองดูนะ อาจจะทำให้เพื่อนๆหรือคนอ่านเนี่ยรู้สึกว่า รู้สึกดีขึ้น แล้วก็รู้สึกดีกับเงินมากขึ้น รักเงินมากขึ้นก็ได้ ก็วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วมันจะไม่สนุกนะคะ ขอให้ทุกคนมีสมองเงินล้าน แล้วก็มีความมั่งคั่งเข้ามาสู่ตัวเองให้มากๆ ให้คิดสิ่งใดและสมความปรารถนานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ